สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจาก AAS Auto Detailing Center นะครับ ตอนนี้โบ๊ทอยู่ที่งาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสอง นะครับ
นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวประสิทธิภาพสูง
และที่โบ๊ทยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นบูธของรถยนต์ Porsche นะครับผมซึ่งหลาย ๆ ท่านทราบดีอยู่แล้วครับว่างาน Motor Expo เนี่ยก็จะเป็นงานที่มีรถยนต์หลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อครับนำมาจัดแสดงให้ทุก ๆ ท่านนะครับได้รับชมได้มาเที่ยวชมรถ
Yes.
สวย ๆ หลาย ๆ รุ่น แล้วก็จะมีบางแบรนด์บางยี่ห้อเนี่ยเปิดตัวรถรุ่นด้วยเช่นกัน ซึ่งในวันนี้ครับจาก AAS Auto Detailing Center เนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาดูแลรถยนต์ในส่วนของบูธรถยนต์ Porsche และรถยนต์ Bentley ด้วยเช่นกัน หลาย ๆ ท่านอาจจะทราบว่าลูกค้าหลาย ๆ คนเนี่ยพอเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธเนี่ยก็จะมีพวกคราบรอยนิ้วมือเอ่ยคราบมันบนมือเนี่ยติดที่ตัวรถยนต์ คราบสกปรกต่าง ๆ เนี่ยเราจะดูแลความสะอาดกันยังไง วันนี้ครับบูธมีคำตอบมาให้หลาย ๆ ท่านดูแล้วว่าเนี่ยสถานการณ์จริงเลยว่าภายในบูธเนี่ยเราดูแลความสะอาดให้กับรถยนต์ที่บูธของ Porsche และ Bentley ยังไง เราตามมาดูกันได้เลยครับ ที่แจ้งให้ทราบไปแล้วนะครับผมก็รถที่นำมาโชว์เนี่ยครับหลังจากที่คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมกันค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะมีพวกคราบรอยนิ้วมือคราบมันต่างๆที่ติดบริเวณผิวสีรถเนี่ยเราจะใช้น้ำยา Rapid Aqua Wax ในการดูแลรักษาและทำความสะอาดบริเวณสีผิวรถยนต์ ซึ่งคุณสมบัติของน้ำยา Aqua Wax เนี่ยจะทำให้ผิวสีรถยนต์เนี่ยกลับมาเงางามเหมือนเดิมทำให้คราบมันคราบรอยนิ้วมือต่างๆเนี่ยหายไปด้วยเช่นกันรถเนี่ยจะเงางามอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับผมรถสวยๆที่เห็นอยู่ในบูธเนี่ยก็ดูแลด้วย Aqua Wax และอีกอย่างหนึ่งในส่วนของตัวยางรถยนต์เนี่ยครับเราดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ Instant Tire Dressing นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงรักษายางรถยนต์ อันนี้จะเป็นสูตรน้ำสูตรโพลิเมอร์ซึ่งจะแทรกซึมเข้าไปในส่วนของตัวยางรถยนต์ทำให้ยางอ่ะดูดำเงาเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มันจะแทรกซึมเข้าไปในส่วนของตัวเนื้อยางด้วยทำให้ดูเงางามสวยงามอยู่ตลอดเวลาสำหรับรถที่โชว์ด้วยเช่นกัน ไม่ใช่เพียงแค่รถที่โชว์นะครับใช้ที่บ้านเงาเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลาด้วย คือในส่วนของกระจกเนี่ยหลังที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมภายในบูธเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเนี่ยก็จะมีพวกคราบรอยนิ้วมือต่างๆ คราบมันต่างๆ ที่ติดบริเวณกระจก ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้ารถ กระจกประตู หรือว่ากระจกบังลมหลังต่างๆเนี่ยครับเราก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของ Autoglym ก็คือ Fast Glass ในการดูแลรักษาทำความสะอาดรถยนต์ด้วยนะครับผมคุณสมบัติของน้ำยา Fast Glass เนี่ยจะทำให้กระจกเนี่ยมีความใสสะอาด พวกคราบมันคราบรอยนิ้วมือต่างๆเนี่ยครับหายไปรับประกันเลยว่าไม่ทำร้ายรถยนต์ที่คุณรักอย่างแน่นอนครับ และหากท่านใดนะครับสนใจที่อยากจะนำผลิตภัณฑ์ของ Autoglym ครับนำไปใช้ดูแลรักษารถยนต์ที่คุณรัก ให้มีความเงางามเหมือนกับรถยนต์ที่อยู่ในบูธภายในงาน ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Porsche หรือว่า Bentley เนี่ยก็สามารถเข้ามาติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่บูธรถยนต์ Porsche ด้วยเช่นกัน
Okay.
แอบบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ Autoglym ที่จัดจำหน่ายภายในงานเนี่ยมีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเฉพาะสินค้าที่ร่วมรายการสำหรับการจัดจำหน่ายเนี่ยจะมีถึงวันที่ สิบสอง นี้นะครับตามที่ Motor Expo จัดงานอยู่นะครับสำหรับวันนี้โบ๊ทขอตัวไปเดินดูบรรยากาศรอบๆภายในงานก่อนนะครับก็ยังไงพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ